จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 1 สำหรับแพลตฟอร์ม MT5 ที่พี่แดงพาทัวร์เมนูต่างๆ ของหน้าตา MT5 ว่ามีอะไรบ้าง มีส่วนตรงไหนสำคัญบ้าง โดยใน EP ที่ 1 เนี่ยพี่แดงได้สอนการปรับแต่งกราฟเพื่อใช้สำหรับการเทรด ในส่วนของ EP ที่ 2 พี่แดงจะพาทัวร์ในส่วนของ Market Watch เป็นหน้าต่างสำหรับเลือกสินค้าที่เราจะสามารถเทรดได้นั่นเอง จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับสำหรับ EP 2 นี้พี่แดงจะมาทัวร์ในส่วนของหน้าต่าง Market Watch หน้าต่าง Market Watch จะอยู่ทางซ้ายมือด้านบนนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อน Trader ท่านใดไม่มีหน้าต่างนี้ สามารถกดมาที่เมนูด้านบน View นะครับ แล้วก็มาที่หน้าต่าง Market Watch ตรงนี้ได้เลย เราสามารถที่จะติ๊กเพื่อเอาออก หรือจะติ๊กเพื่อให้มันโผล่ขึ้นมาก็ได้เช่นกัน ในหน้าต่าง Market Watch เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหุ้นด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เรายืดหดได้นะ หน้าต่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างที่รวมระหว่างหุ้นและก็สินค้า TFEX ในบ้านเราเลย สังเกตเห็นว่าตัวนี้จะเป็น Advanced Advanced ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำแสดงว่าเราสามารถเทรดได้ เนื่องจากว่าบัญชีนี้เป็นบัญชี demo นะครับ ถ้าหากว่าเป็นบัญชีจริง ให้เพื่อน Trader แต่ละท่านที่สมัครเนี่ยเราจะได้รับอีเมลแจ้งว่าถ้าเป็นสัญญา TFEX จะเป็นชื่อบัญชีเราแล้วตามเลขท้ายด้วยเลข 0 แต่ถ้าหากเป็นบัญชี Cash Balance จะลงท้ายด้วยเลข 8 หรือบัญชี Cash ลงท้ายด้วยเลข 1 ตรงนี้อย่าสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นของพี่แดงเนี่ยตรงนี้เป็นบัญชี demo แต่โดยส่วนตัวพี่แดงเน้นเทรด TFEX ไม่ได้เทรดหุ้น แต่แน่นอนครับว่า MT5 เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็ TFEX ในแพลตฟอร์ม MT5 เลย พี่แดงจะมาลองดูว่าแล้วถ้าเราจะเปิดยังไงได้บ้าง อย่างแรกนะครับ เราสามารถที่จะกดคลิกซ้ายแล้วก็ลากลงมาวาง เห็นไหมครับ หน้าต่างตอนนี้จะเป็น Advanced Time Frame 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ Advanced Info Service ตัวนี้คือ Time Frame 1 ชั่วโมง เราก็ย่อให้มันเป็นขนาดไซส์มาตรฐาน หรือเราจะเปลี่ยน Time Frame อันนี้เป็น Time Frame Day เห็นไหมครับ ทุกอย่างรันบนกราฟง่ายมากๆ ง่ายมากๆ สมมุติว่าเราอยากจะใช้ตัวต่อไปเป็นหุ้นเอเชีย เราก็ลากครับ คลิกแล้วก็ลากลงมา ก็จะกลายเป็นหุ้นเอเชียเรียบร้อยละ แต่มันจะอยู่ในชาร์ตเดิมถูกไหม ถ้าสมมุติว่าเรามีหุ้นเอเชียเปิดแล้ว เราอยากจะเปิดอันใหม่เราทำยังไง เราสามารถที่จะคลิกขวาไปที่หุ้นนั้น แล้วก็กด Chart Window ได้ สังเกตแถบด้านล่างไหมครับ หุ้นเอเชียก็ยังเปิดอยู่ แต่หุ้น Advanced นี่ก็เปิดเพิ่มมาอีกแท็บหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเปิดกี่หุ้นก็ได้ตามแต่เราต้องการ จำ EP ที่ 1 ได้ไหมครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Template แล้วก็เลือกไปที่ Template ที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ Clean มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบใสๆสะอาดสะอาดแบบนี้แล้ว คราวนี้นอกจากในส่วนของหุ้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ยังมีสินค้า TFEX ด้วย สังเกตเห็นว่าพี่แดงมี TFEX ตัว S50 M25 ก็จัดการคลิกขวาแล้วก็เลือก Chart Window มันก็จะมาโชว์ในหน้าต่างแท็บใหม่อีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัว TFEX เนี่ยพี่แดงจะถนัดมากกว่าหุ้นนะครับ เนื่องจากว่าพี่แดงจะเทรดหลักๆ ก็คือ MT5 จะเทรด TFEX เลย ไม่ได้เทรดหุ้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่านี่ มันจะมี spread spread ก็คือมี bid ราคา bid กับ offer ตอนนี้ราคาห่างกันประมาณ 1 จุด แล้วจะมีเส้นสีแดงที่เราเห็น เส้นสีแดงเนี่ยคือราคาถ้าสมมติว่าในหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่า pre market ใช่ไหมครับ pre market ก็คือก่อนตลาดเปิดเนี่ยครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 774 นั่นหมายความว่าถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบช่วงระยะเวลาใกล้ๆตลาดเปิดนะ กราฟก็จะกระโดดมาเปิดที่ 774 นั่นเอง เพราะฉะนั้นในตัวของ Streaming เราสามารถกดแท็บที่ Market เพื่อดูว่าราคามันจะ Pre Open ได้ที่เท่าไหร่ แต่ในส่วนของ MT5 เนี่ยเราไม่ต้องไปดูหน้าต่าง Pre Open อะไรครับ มันจะขึ้นโชว์เป็นเส้นมาเลย นั่นหมายความว่าเราจะได้เตรียมตัวได้ทัน เอาละคราวนี้เบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าต่าง Market Watch จะมีประมาณนี้ แล้วถ้าเราจะเพิ่มหุ้นเข้าไปใหม่ หรือจะเพิ่มสินค้าอื่นๆเข้าไปเนี่ยมีวิธีการเพิ่มอย่างไรได้บ้าง วิธีการเพิ่มที่ง่ายๆนะครับ มีประมาณ 2-3 วิธี วิธีแรกก็คือกดหน้าต่าง View ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Symbol พอเรากด Symbol เข้าไปปั๊บ มันก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ว่า Pi Security เลย เพราะว่าตรงนี้พี่แดงโหลดโปรแกรมมาของ Pi เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น Pi แต่ถ้าหากเป็น Trader ท่านอื่นที่เทรด Forex อยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์อื่นนะพี่แดงใช้ Pi Security ปั๊บ มันจะเห็นเลยว่าเราจะมีอยู่ SET MAI นะครับ ไอ้ dummy นี่พี่แดงไม่ทราบนะครับ แล้วก็ TFEX แล้วก็ Custom ในส่วนของ SET เนี่ย อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเราสมัครเทรด MT5 ด้วย TFEX เราก็อย่าไปเปิดในส่วนของหุ้นเนาะ มันเป็นคนละเลขบัญชีกัน เราต้องล็อกอินให้ถูกเลขบัญชี ในส่วนของ TFEX จะลงท้ายด้วยเลข0พี่แดงเปิดให้ดูเซตก่อนว่าเซตเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือมี Common Stock สังเกตเห็นไหมครับว่า Common Stock เนี่ยมันมีเยอะแยะเลย นี่ เราคลิกตัวไหนไปปุ๊บ มันก็จะมีข้อมูล Data ของตัว Stock ตัวนั้นมาให้เราในส่วนของตรงนี้เนี่ยจริงๆเขาเอาไว้ดูของ Forex ซะเป็นหลักนะ แต่ว่าพอมาเป็นหุ้นไทยเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรมาก เพราะ tick size ก็การขยับของราคาคือ 0.01 tick value มูลค่านะครับ แล้วก็มีเทรด long only ก็คือหุ้นเนี่ยมันเทรดได้แต่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของหุ้นแต่ละตัว อันนี้เป็นในส่วนของ common stock common stock นะแล้วก็จะมี warrant ตัวนี้เทรด warrant ถ้าเป็น MT5 สำหรับหุ้นนะ จะเทรด warrant ได้ อันนี้พี่แดงเปิดในตัว demo นะครับ ในส่วนของ equity ต่างๆนะครับ derivative warrant derivative warrant DW ที่เราเทรดกันก็สามารถเทรดได้ETF นะครับ แล้วก็อื่นๆอันนี้ในส่วนของตัว SET ในส่วนของ MAI ก็คล้ายๆกันครับ มี Common Stock Warrant เป็นต้นนะครับ ในส่วนของ TFEX หลักๆเลยเนี่ยพี่แดงก็จะเทรด TFEX เป็นหลัก เพราะฉะนั้นในส่วนของ TFEX ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ S50 M25 นะครับ ก็คือเป็น S50M ก็คือหมดอายุมิถุนายนปี 2025 นั่นเองนะครับ ในตัวไตรมาสถัดไปก็จะเป็นซีรีส์ U ไตรมาสถัดไปก็จะเป็นซีรีส์ Z เราต้องการจะเพิ่มสินค้าตัวไหนมาลงในหน้าต่าง Market Watch ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ทันทีที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะเป็นสีทองทองสีเหลืองทองทองแล้วมันก็จะมาโผล่ที่หน้าต่าง Market Watch ให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการเอาออกเราก็ดับเบิลคลิกมันก็จะเอาออกนะครับถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพี่แดงเอาไปใกล้ๆนะครับเนี่ยดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะมาโผล่ขึ้นมาเป็นซีรีส์ Z พี่แดงจะเพิ่มในส่วนของ S50 H26 ก็คือของสิ้นมีนาปีหน้าเลยนะกับดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะมาโผล่ S26 ตรงนี้ละเห็นไหมครับ เราอยากจะเพิ่มสินค้าตัวไหนเราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะมาโผล่ที่หน้าต่าง Market Watch แล้วเราอยากเปิดกราฟเราก็แค่ลากมาลงที่หน้าจอเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ SET 50 Option ล่ะ นี่มีครับ แยกเป็น SET 50 Call Option Put Option นะครับ มี Set Index Future อันนี้เป็นแยกเป็นหมวดหมู่เนาะSingle Stock Future อันนี้อยู่ในหมวด TFEX ล้วนๆนะ นี่คือสินค้า TFEX ล้วนๆ ตัว Single Stock Future คืออะไร ก็คือเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของหุ้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นที่สามารถเทรด Single Stock Future เนี่ยก็มีหลายตัวแล้วนะ สังเกตไหม มีเพียบเลย เราก็ไปคัดเลือกหุ้นที่มีสภาพคล่องสูงสักหน่อยนะครับ อย่างเช่นปตทอย่างเงี้ยสภาพคล่องสูงใช้ได้เลย แล้วตัว Single Stock Future มันต่างกับหุ้นยังไง ก็คือหุ้นเนี่ยมันซื้อได้แต่ขึ้นถูกไหม แต่ว่า Single Stock Future ซื้อขึ้นก็ได้ ซื้อลงก็ได้ เนื่องจากเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เดี๋ยวพี่แดงให้ดูตรงนี้ นี่เทรดเห็นไหมครับ Full Access ก็คือสามารถเข้าได้ทั้งหมด อย่างเมื่อกี้ถ้าเราเปิดหุ้นมันจะเขียนว่า long only ก็คือซื้อขึ้นได้อย่างเดียว แต่เทรดตัวนี้จะกลายเป็น full access ก็คือซื้อขึ้นก็ได้ ซื้อลงก็ได้ นั่นก็คือสินค้า single stock future ให้พวกเราลองนึกภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเทรดหุ้น แล้วเราสามารถเทรดขึ้นก็ได้ เทรดลงก็ได้ มันจะมีความสุขแค่ไหน ถูกไหม เพียงแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย single stock future คนยังเข้าใจน้อย เนื่องจากว่ามันจะเรียกว่าเป็นการลงทุนไหมก็ไม่ใช่สักทีเดียว เนื่องจากมันมีความเสี่ยงในเรื่องของหมดอายุด้วย มีในเรื่องของการวางเงินหลักประกันด้วย มีเรื่องของ leverage ด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของความรู้ในเรื่องของ single stock future เนี่ย ถ้าหากเพื่อน Trader ท่านไหนยังไม่ทราบ พี่แดงแนะนำให้ไปเร่งเรียนรู้ครับ แล้วเราจะกลายเป็นเทรดหุ้นขาขึ้นก็ได้ขาลงก็ได้ มันจะทำให้เราไม่เสียเปรียบนะครับ ในส่วนถัดไปก็คือ Metal Metal ก็คือพวกทองนั่นเองนะครับ ก็คือ Gold Online อันนี้ M ก็คือหมดอายุเดือนมิถุนายนปี 2025 ก็คือเป็นซีรีส์ล่าสุด ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะเทรดทองก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็คือเป็นการ add เข้าไปในหน้าต่าง Market Watch แล้วนั่นเอง จะมี GF อันนี้เป็นทอง 10 กิโลนะครับ มีทอง 10 กิโลด้วย แล้วก็จะมาดูตามซีรีส์ พี่แดงแนะนำให้เทรดซีรีส์ที่เป็นสิ้นไตรมาส เนื่องจากซีรีส์ที่เป็นสิ้นไตรมาสเนี่ยมันจะมีสภาพคล่องที่สูง อย่างสิ้นไตรมาสมีอะไรบ้างก็คือซีรีส์ H H ก็คือสิ้นสุดณเดือนมีนา แล้วก็ M M เนี่ยสิ้นสุดณมิถุนา สิ้นเดือนมิถุนา ซีรีส์ U ซีรีส์ U นั่นก็สิ้นสุดเดือนกันยานะครับ แล้วก็ซีรีส์ Z Z จบที่ธันวา ส่วนซีรีส์อื่นๆ เป็นซีรีส์ Q ซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยก็สภาพคล่องมันจะน้อย ตอนนี้ในส่วนของTFEX SET 50 เนี่ย พี่แดงจะเน้นเป็นเทรดเป็นสิ้นไตรมาส แต่ถ้าเป็นพวกสินค้าอื่นๆ บางครั้งมันจะมีแค่ 2 เดือนนะ อันนี้เราต้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ก็คือในแต่ละสินค้าอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี Silver อันนี้ก็เป็นทอง เป็นเงินนะครับ แล้วก็มี Currency สำหรับ Trader สาย Forex เนี่ย ก็จะเทรดได้ทุกสกุลเงินทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ในประเทศไทยเนี่ย ตัว Currency Future ที่เข้ามานานแล้วก็คือ USD THB ก็คือเงินดอลลาร์เทียบกับไทยบาท ถูกไหม แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเข้ามาอีกนะ ก็คือมีเงินยูโรนะครับ มีเงิน Japan ยูโรกับ Japan นี่ก็เป็นตัวคู่เงินสกุลหลักๆ เลยที่เข้ามาในประเทศไทย นั่นหมายความว่าตรงนี้เราสามารถเทรดได้หมดเลยนะ มี USD JPY แล้วก็ EUR ตัวนี้เทรดได้หมดเลย มี EU กับ USD ด้วยเราต้องลองดูต้องลองดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในพวกของอันนี้ต้องบอกว่าสภาพคล่องน้อยนะอันนี้ rubber นี่ก็สภาพคล่องน้อยเหมือนกัน Interest นี่ก็สภาพคล่องน้อย หลักๆเลยก็จะเป็น SET 50 เป็นดัชนี SET 50 เป็น option เป็น Single Stock Future เป็นทองแล้วก็เป็นเงิน เงินนี่ก็สภาพคล่องน้อยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ SET 50 Index Future แต่ว่ามันมีคำว่า con con ทีนี้หมายความว่า continuous คือปกติแล้วเนี่ยซีรีส์อย่างซีรีส์ M เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีกราฟให้เราตั้งแต่ประมาณสักปีก่อนละ ปีก่อนจนกระทั่งจบก็คือมิถุนาปี 2025 แต่สังเกตไหมครับ มันก็มีแบบไม่ต่อเนื่องอ่ะก็คือจบมันมีวันสิ้นสุดมันมีวันสุดท้ายอ่ะมันก็เลยทำให้กราฟไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นทาง Top Trader เขาก็เลยทำ Set 50 Index Future Continuous มาให้ ก็คือเอาไว้สำหรับให้เราทดสอบ run robot ที่มันแบบยาวๆแบบไม่มีการหมดเวลา ไม่มีช่วงระยะเวลาในการคาบเกี่ยวของ session นะมาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว SET 50 ตัวนี้เป็น continuous Gold ทองก็ continuous currency continuous silver continuous ถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะทดสอบ backtest ด้วยตัวเองก็จะใช้ตัว continuous ต่างๆ พวกนี้นะครับ เอาละหลังจากที่เรา add สัญลักษณ์ต่างๆ เข้าไปจนครบตามที่ต้องการแล้วเนี่ย มันมีวิธีนั้นเมื่อกี้วิธีที่ 1 ถูกไหมก็คือไปที่ view นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ symbol แต่ถ้าเราไม่เอาวิธีนี้เราสามารถที่จะคลิกขวาตรงหน้าต่าง Market Watch ครับ แล้วก็มาเลือก symbol ตรงนี้ได้เหมือนกัน มันก็จะโผล่หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเราจำชื่อ หุ้นหรือว่าสินค้าที่เราจะเทรดได้เนี่ยเราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นมานะครับเอาละคราวนี้ในหน้าต่าง Market Watch มันจะมีอะไรอีก สมมุติว่าพี่แดงคลิกขวาลงไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจะมีตัว Pop up นะครับ Pop Price ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงราคาต่างๆ ที่อยู่ในหน้าต่าง Market Watch นั่นเอง ก็คือราคา bid ราคา ask ราคาจบวัน ราคาบวกลบมากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้พี่แดงไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ดูซิมีอะไรอีก มี Hide All Hide All หมายความว่ายังไง สมมุติว่าพี่แดงไม่ชอบตัว AFC ตัวสุดท้ายตัวนี้ เราสามารถคลิกที่ตัวนั้นแล้วก็คลิกเพื่อที่จะซ่อนมันได้ เห็นไหมครับ ซ่อนมันหายไปเลย แต่เราสามารถเรียกกลับมาได้เหมือนเดิมนะ เปรียบเสมือนกับเราไป double click เปรียบเสมือนกับเราไป double click ตัวนี้ครับ double click เอาชื่อเข้าเอาชื่อออกนะครับเนี่ยเมื่อกี้สมมติ AFC เห็นไหมครับหายไปละเพราะฉะนั้นพี่แดงกด double click ปุ๊บมันก็โผล่มาใหม่ เหมือนกันครับคำว่า hide ก็คือซ่อนกลับไปเหมือนเดิมแค่นั้นเอง แล้วถ้าสมมุติว่าเราคลิกแล้วเรียกว่า hide all ล่ะ ถ้า hide all เนี่ยมันจะซ่อนทั้งหมดเลย เหลือไว้เฉพาะหุ้นหรือสินค้าที่เราเปิดกราฟแค่นั้น ส่วนที่เหลือจะซ่อนไว้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ hide all แล้ว show all ล่ะ show all ก็คือแสดงข้อมูลทุกตัวที่มีในระบบโชว์ออกมาทั้งหมดเลย ซึ่งถ้ามันโชว์มาทั้งหมดเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันรกมาก แล้วถ้าสมมติว่าเราเปิดหลายตัวมันก็จะดึงข้อมูลมาไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดยส่วนตัวพี่แดงจะไม่ค่อยใช้ show all จะเลือกเฉพาะตัวที่เราต้องการจะเทรดมาก็พอละนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆ ในส่วนสุดท้ายพี่แดงอยากจะบอกตรงนี้สามารถเรียงลำดับได้นะ symbol เนี่ยเรียงตามตัวอักษรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราคลิกไปที่หัวเมนูตรงนี้นะครับ คลิกไปที่หัวเมนู แล้วเลือกคำว่า sort sort ตรงนี้ก็คือเราจะเรียงตามสัญลักษณ์ก็คือชื่อ หรือจะเรียงตาม gainer loser อะไรต่างๆ ก็ได้นะสมมุติ gainer เห็นไหมครับ แต่สิ่งที่พี่แดงอยากให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าพี่แดงเทรด TFEX เพราะฉะนั้นพี่แดงต้องคำนึงในส่วนของ Margin เป็นหลัก Margin ก็คือตัวปัจจุบันเราเทรดกันที่ตัวนี้ S50 M25 Margin ที่ใช้ต่อ 1 สัญญาคือ 13,545 พี่แดงไปเลือกคอลัมน์ตรงนี้มาโชว์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องไปเปิดดูว่าตอนนี้เราเทรด TFEX แล้วสัญญามันต้อง 1 สัญญาเนี่ยมันต้องวางหลักประกันเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ทองเห็นไหมครับ ทองวางหลักประกันที่ 69,000 แทนที่เราจะต้องไปเสียเวลาเช็ค เราเอามันมาโชว์ตรงนี้สักก็จบเรื่องนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้เรากดคลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่คอลัมน์ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตรงเนี้ยเราอยากจะโชว์อะไร เราสามารถติ๊กให้มันโชว์ได้เลย ถ้าเป็น Forex ก็จะติ๊กที่ spread ถูกไหมครับ ก็คือระยะห่างช่องว่างระหว่าง bid กับ offer นะครับ หรืออย่างบางคนต้องการจะโชว์ time เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา หรืออย่างบางคนต้องการจะโชว์ tick size มันก็จะมาโชว์ tick size ตรงนี้ ในส่วนของพี่แดงจะเน้นไปที่ Initial Margin นะครับ ตัวไหนไม่เอาเรากดติ๊กออกนะ เห็นไหมครับ พอเรากดติ๊กออกหน้าต่าง Market Watch มันก็จะขยับนะครับ เราอยากได้ตัวไหนให้เรามากดเอาไว้ อย่างถ้าสมมุติว่ามีเพื่อน Trader ที่เทรดแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างเต็มวงเงิน สมมุติว่าเรามีเงินอยู่ประมาณสัก 70,000 สมมุตินะ เรามีเงินอยู่ 70,000 แล้วเรามาเทรดทองที่ 1 สัญญา 1 สัญญา Initial Margin คือ 6,900 เอ้ย 69,000 เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเปิด maintenance margin เพิ่มอีก 1 อัน ก็คือเราสามารถที่จะเลือกเปิดคอลัมน์ใด ๆ ก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยพี่แดงเปิดแค่ initial margin อย่างเดียว เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าถ้าเรามีเงินอยู่เท่านี้เนี่ยเราเปิดได้สูงสุดกี่สัญญา แล้วกี่สัญญาเราทนแรงเหวี่ยงได้มีเงินเหลืออีกเท่าไหร่ ตรงนี้แล้วแต่เราจะเปิดเลยนะครับ อย่างบางคนเทรดแบบไวๆก็จะเปิด buy volume sell volume อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ วันนี้พี่แดงก็เลยพามาทัวร์ในส่วนของหน้าต่าง Market Watch ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เปิดหุ้นยังไง เปิดสินค้าที่เราจะเทรดยังไง เอาละสำหรับวันนี้เป็นซีรีส์ที่ 2 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง www.fitmoney.pro นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย จบกันไป 2 ตอนละสำหรับการใช้แพลตฟอร์ม MT5 เพื่อเทรดหุ้นไทยและสินค้า TFEX ไทย ในตอนที่ 3 เนี่ย พี่แดงจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Navigator หน้าต่าง Navigator เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่านอกจากจะล็อกอินแล้วยังมีเครื่องมือทั้งแบบใช้ฟรีที่มากับโปรแกรม แล้วก็เป็นแบบที่เราสามารถดาวน์โหลดมาลงเองได้ แล้วก็มี Robot Trade Robot Trade เนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็สามารถมี robot trade ได้ด้วยตัวเองนะครับ มีสคริปต์มี Market ที่เราจะไปช้อปปิ้งออนไลน์ เราอยากสนใจ indicator ตัวไหน EA ตัวไหนเราไปช้อปปิ้งออนไลน์มาดูได้ เพียงแต่ว่ามันจะใช้ได้กับสินค้าไทยหรือเปล่าว่ากันอีกเรื่องนะครับ แต่สินค้า Forex ส่วนใหญ่จะใช้ได้ เนื่องจากว่าเวลาที่คนที่เป็นนักพัฒนาเนี่ยเขาจะเอาสินค้ามาลงใน Market เนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพตรวจแล้วตรวจอีกเพื่อให้มันสามารถใช้งานในแพลตฟอร์มของ MT5 ได้นะครับ ในส่วนของ VPS ตัวนี้มันสามารถใช้ VPS ของทาง MQL5 ก็ได้ หรือเราจะไปใช้ VPS ข้างนอก RTP ข้างนอกก็ได้เหมือนกัน รายละเอียดมันเยอะมาก ๆ แต่ว่าในส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวพี่แดงจะมาเล่าตรงนี้ให้ฟัง เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ